ได้สวยๆ
กลัวเขาไม่เห็น
เราชอบรูปเผลอๆแล้วไม่บอกว่า
ยิ้มให้กล้องวิดีโอมั้งครับโบกมือบ๊ายบายกันหน่อย
โบกมือกันหน่อย
มาจากเหนือ
น่ารัก
ไม่ โบกมือกันหน่อยพี่น้อง
ก็บอกขอมือขวาหน่อยครับ
โบกมือกันหน่อยพี่น้อง
เสียงไปละ
เอ๊ยยังไงเนี่ย
พี่น้องมาแล้ว
อุศนีจูนหรือเปล่าครับสตาฟป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่อุศนี คนนี้ติ๊กก่อนเพราะว่าจะอาจ
กระเป๋าไปไหนที่จะเอาโหลดนี้
ไปไหนครับไปไหน
กระเป๋าไปไหนที่จะไม่เอาไปไปดีค่ะดีค่ะโอ้ย
ครับผมอุตส่าห์บอกแล้วบอกว่า6 โมง6 โมง
6 โมงเวลาเวลาตื่นเรา6 โมงตื่น
ไม่เป็นไรครับทุกอย่างบันทึกอยู่แล้วบันทึกไว้หมดแล้ว
แย่มากเลยอ่ะ
มีแสน
เอาสตาฟมาเช้าโบกมือหน่อย รักเด็กครับรักเด็ก
เป็นไงหนูก็พี่ใครหรอ
เอาสตาฟมากันครบเลย งานนี้มา
ที่เป็นห่วงก็คือเผื่อไปสีลมใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเราแวะลาดประสงค์กันแป๊บนึง
ทำไมมันกว้างอย่างนี้ สูงมากนะ
สัญญาณไม่มา
โอ้ยครับ
ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นตัวดูดหรือไม่เป็นตัวดูด
เป็นไงฮะเดินทางสบายดี
สวัสดีครับพี่สวัสดี
ครับเอ๊ะคนนี้
สวัสดีครับ พี่นิ่มนะครับสวัสดีครับ
ทำไมแม่ไม่ด้วย
อ๋อจำติดภารกิจ
สวัสดีครับ ได้หมดเลยเหรอนี่ของใครอะพี่ นี่เหรอ
รถจอดไว้เงี้ยเหรอให้ใครขับ รถจอดไว้ที่นี่เหรอ
มาเที่ยว พี่น้องครับ
มี
นะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ Perfect ทุก ที่ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครับสวัสดีครับ โอ้โหกรีดการเหมือนวัยรุ่นยังไงก็ไม่รู้ แต่ผมตื่นเต้นมากเลยนะพา Perfect เที่ยวเนี่ย นะครับ เพราะเตรียมตัวเห็นเดินทางมาตั้งแต่ถึงที่นี่ตี 5แล้ว นะครับผมนะครับเส้นทางที่เดินทางกันมารถตู้2คันปรบมือให้กับทางเหนือนะครับ ส่วนทางใต้มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมนะครับปรบมือกับทางใต้ด้วย พูดตลอดคือมันมาถ่ายรูปอีกแล้ว ทุกที นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับสู่การโอ้เห็นแล้วหิว นะครับการเดินทางทุกท่านเลยนะครับ Perfect น่ารักทุกท่านอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ชารวีสวัสดี
มัวแต่โบกมือก็10 ล้อมา <laughs> ระวัง10 ล้อด้านขวาด้วยนะครับอย่ามัวแต่โบกมือ โอ้ทำเป็นนักท่องเที่ยวเกาหลีเลยข้างหลัง
คนแล้วแต่ศรัทธานะครับ เลยครับ คุณด้านในครับในตู้เลยครับ
จะเอาอะไรนะ เทียน
ที่ไหนก็ใส่เงินตรงนั้นเลย
เทียน
น้ำมันนะคะ
หืม โอ้โห
แสดงว่าขอเยอะเลยพี่ต้นนะ
จิรดาได้ตรงๆหรือโต๊ด
ถ้าตรงๆเลย